นี่ค่ะ ตรงเนี้ยค่ะที่เป็นกระดาษไหว้ต่างๆนี่คือในส่วนของอะไรนะคะ
คือ คือสาธุชนซึ่งเขามีจิตอาสาใจบุญนะครับ
ค่ะ
มานั่งช่วยกันพับกระดาษทำเป็นรูปลักษณ์ต่างๆและประกอบสิ่งของไว้ไว้ไหว้กระดูกเหล่านี้นะครับศพที่ไม่มีญาติ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้ประชาชนทั่วไปได้มา
ค่ะ ค่ะ
ได้มาร่วม ซื้อกระดาษ ไป ไปเป็นเหมือนกับกระดาษเงินกระดาษทองให้เหล่าวิญญาณ ได้นำ
ค่ะ
นำไปใช้จ่าย ใน
อืม ค่ะ
ในภพภูมิของเขา
ค่ะ
ประมาณนี้
ในส่วนของต่างๆก็จะมีความหมายของเขาอย่างเช่นตัวนี้จะเป็นเสื้อผ้าใช่ไหมคะ
มีเสื้อผ้า นะเสื้อผ้า
ค่ะ
มีเงินมีทองประมาณนี้
ค่ะ อืมอ๋อจะมีชุดของเขา
นี่ก็เป็นชุด
ครับ
เลยเสื้อกางเกงนะคะ อ๋อ ค่ะ แล้วก็ตรงนี้รู้สึกจะเป็น
เอ
ใบเบิก่ทางหรือว่าเงินทองต่างๆใช่ไหมคะตรงนี้ที่ใช้
อ ครับก็ก็เหมือนกับว่า ต่างคนต่าง
ค่ะ
บูชาทำบุญเนาะก็คือมีทั้งเงินทอง
ค่ะ
กระดาษต่างๆ ก็มาร่วมบุญกันโดยวิธีการ
ค่ะ
ซื้อสิ่งเหล่านี้ไปส่งให้กับดวงวิญญาณต่างๆ
ค่ะ ค่ะ อันนี้จะจัดเป็นเซตเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะตรงนี้อืมสะดวกต่อการ
ใช่ครับใช่
เอ่อบูชาแล้วก็ใช้ด้วย
บูชาแล้วก็วางไว้หน้าที่ตรงตรงบริเวณที่เราจัดงานวันที่เราจัดฌาปนกิจตรงด้านข้างนี้
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ในส่วนของตรงนี้ล่ะคะท่านประธานคะ
ครับภูเขาเงินภูเขาทองสี่ลูกนี้เป็นของส่วนรวมนะครับทำมาเพื่อส่วนรวมที่ใครพับกระดาษอยู่ที่บ้านก็มาใส่
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
อ๋อค่ะ
เสร็จแล้ววันงานเนี่ยเราจะปิดมียันของเซียนซือมาปิดปาก ทั้งสี่ลูก
ค่ะ
นะครับพอพิธีไหว้เสร็จเซียนซือเขาจะมาเจิม
ค่ะ
เจิมแล้วก็ เอ่อเรียกว่าอะไร เอ่อ เผาส่ง ด้านหลังเป็นของที่ชาวบ้าน
และด้านหลังนะคะ ค่ะ
ที่ตั้งใจทำให้กับบรรพบุรุษ
ค่ะอ๋อ
นะบรรพบุรุษของของครอบครัวใครที่ว่ามี
ของแต่ละบ้านค่ะ
อากงอาม่าอะไรนี่ก็ทำแล้วเขียนชื่อส่งว่าลูกหลานคนไหนทำให้
ค่ะ
ประมาณนี้ เนาะอันนี้ก็เป็นต่างหากไป
ค่ะ
แต่ก็เผาในวันนั้น เผาวันที่เรามีกงเต็ก
ค่ะ อ๋อค่ะ
พิธีกงเต็กวันที่ วันที่สิบวันที่สิบเอ็ด
ค่ะสิบกับสิบเอ็ดนะคะค่ะ
เดือนหน้า เดือนหน้า
แล้วก็บนเวทีค่ะท่านประธานคะเหมือนตัวเล็กเห็นเป็นถุง
กระดาษเหล่านี้ทำเพื่อให้
เยอะ
สาธุชนที่มาเห็น นะครับเราวางไว้ตรงตรงข้างปรมณฑลพิธีที่เราจัดกิจกรรมในการเผาศพ
ค่ะ ค่ะ
นะอันนี้จะวางอยู่แบบนั้น ก็ท่านใดก็ทำชื่อแปะเข้าไปว่า ตั้งถวาย ก็ไปรวมรวมกลุ่มกันแล้วก็เผาส่งทีเดียว